ค่ะพ่อ หนูมาถึงอำเภอเชียรใหญ่แล้วค่ะ ยังหรอกค่ะ หนูตั้งใจจะมาดูก่อนตัดสินใจว่ามันเป็นยังไง ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หนูยังไม่ได้ลาออกค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ผู้ใหญ่สาครทองปานหรือเปล่าคะ
ใช่ครับพี่เป็นผู้ใหญ่สากลสะพานครับ
ฉันผู้ใหญ่สุทธิสาเครือสายค่ะ
อ๋อค่ะ หนูแพลวนะคะที่โทรมาคุยกับผู้ใหญ่เรื่องการทำเกษตรแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
อยากเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าจะเอาข้อมูลไปทำรายงานส่งอาจารย์ครับ
เปล่าค่ะ พอดีหนูทำงานแล้วค่ะ แต่ว่าพอทำไปได้สักพักหนูก็คิดว่างานที่ทำยังไม่เหมาะกับหนูเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็หนูมีความคิดนะคะที่อยากจะกลับมาช่วยพ่อกับแม่ทำเรื่องเกษตรที่บ้านด้วยค่ะ
ก็ดีนะ ยังวัยรุ่นกันอยู่คิดจะกลับมาทำเกษตรที่บ้าน
ค่ะ แต่ว่าหนูก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าการเกษตรแบบไหนคะที่เหมาะกับหนูแล้วก็พื้นที่ที่หนูมีค่ะ หนูก็เลยอยากจะให้ผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็คนในชุมชนบ้านหว้าใหญ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ
ครับทางนั้นเดี๋ยวจะพาไป เที่ยวชมสวนเรียนรู้ที่บ้านหว้าใหญ่
ได้ค่ะ
ค่ะไหนๆก็มาถึงวัดกันแล้วเราไปไหว้พระกันก่อนค่ะ
ได้ค่ะ งั้นช่วยนำทางหนูไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนี้ท่านกิตติพงษ์ยี่มีประธานของหมู่บ้านชุมชนนวัดวิถีหมู่ที่4แห่งนี้ท่านนี้จะพาน้องไปเที่ยวชมสถานที่ในวัดค่ะ
วันนี้ฝากด้วยนะคะ
ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นสารีรักของท่านอาจารย์บุญมีโคสธรรมโม อดีตเจ้าวัดวัดโพเครืองแห่งนี้นะครับ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด ท่านก็เก่งในเรื่องของสมุนไพรแพทย์แผนโบราณ แล้วก็ดูหมอดูฤกษ์ดูยามอะไรเนี้ยท่านก็เป็นคนที่เก่งด้านนี้ ชาวบ้านก็เลยเคารพนับถือท่านมา ตั้งแต่ท่านอยู่ที่วัดโพเครืองก็ ดูแลทนุถนอมวัดมาโดยตลอดนะครับ จะขอแนะนำชื่อเรือดังของวัดโพเครืองแห่งนี้นะครับเป็นเรือประเภทเรือเพรียวเป็นเรือโบราณซึ่งเริ่ม ก่อสร้างหรือว่าขุดเรือตั้งแต่ 2484 นะครับ 2484 ก็ทำอยู่ประมาณ 2 ปีแล้วก็ สามารถพายได้ลงแข่งได้ในปี 2486 นะครับปี 2549 นี้ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานมานะครับ คือเป็นแชมป์ถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 9 นะครับปี 2549
ทำบุญเสร็จแล้วพร้อมที่จะไปดูศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหรือยัง
พร้อมมากค่ะ
ถ้านั้นก็ไปกันเลย
ได้ค่ะ
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาได้นำมาใช้ในชุมชนเช่นธรรมชาติเลี้ยงปลาเนี่ย เราก็เลี้ยงไว้กินได้
ค่ะแล้วที่นี่คือเริ่มทำมานานหรือยังอะคะ
ที่นี่เริ่มทำมาประมาณ7 ปีแล้ว
อ๋อ
7 ปีที่เริ่มทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
แล้วผักที่นี่อะค่ะเหมือนกับเขาปลูกอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่ คำว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมันก็มีแทบทุกอย่าง จะปลูกไว้มีอย่างเช่นมีพริก ส้มโอ มีมะละกอต้นไผ่ มีต้นมะนาวมีมะพร้าวน้ำหอมมีมะม่วง มีละมุดปลูกผัก ก็จะปลูกเนี่ยจะทำในโรงเรือนปลูกผักไว้กินเอง เดี๋ยวจะกินก็ขายอย่างเช่น ไม้ไผ่นี่ก็ปลูกเป็นไม้ไผ่หวานกิมซุง ตอนนี้ก็เป็นจำนวนประมาณสัก200 ถึง 300 ต้น อยู่ทั้งสองฝั่งนะฝั่งโน้นฝั่งนี้ แล้วก็เอามา ดองได้ดองแล้วก็บรรจุขวด สามารถเลี้ยงชีพได้โดยเฉพาะไม้ไผ่ ก็ปีนึงประมาณ 6,000 ขวดตัวนี้ที่ทำไว้นะ 6,000 ขวด ก็ขายขวดละ20 บาท ว่าไงเหนื่อยแล้วยัง
ยังค่ะแค่นี้สบายมากค่ะ
ทางนั้นก็ ไปดู การทำ ไข่เค็มเบญจรงค์ แล้วก็สบู่สมุนไพร พี่นัทวิทยากรมาแล้ว
ค่ะดีจังเลยค่ะไปกันเลยไหมคะ
โอเค ไปกันเลย
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นหนูต้องถามเลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นชื่อไข่เค็มเบญจรงค์คะ
การที่เราทำไข่เค็มเบญจรงค์ที่มาที่ไปเป็นคือเริ่มต้นจากเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่9ในศูนย์ในหมู่บ้านในชุมชนนี้เราเป็นหมู่บ้านชุมชนที่ทำเศรษฐกิจของหมู่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ในชุมชนในหมู่บ้าน พอเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วทีนี้เรามีการที่ว่าเพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าของไข่เป็ดมาเป็นไข่เค็มเบญจรงค์ ในชุมชนก็มีการปลูกพืชสมุนไพรแล้วมาแปรรูปไข่เค็มสมุนไพรและก็คือใบเตยค่ะสีเขียวไข่เค็มสีเขียวคือใบเตยแล้วก็ไข่เค็มสีเหลืองคือขมิ้นในชุมชนที่เราปลูก แล้วก็สีแดงคือฟักข้าวค่ะในชุมชนที่เราปลูกและก็สีขาวคือไข่เค็มเบญจรงค์ และก็สีม่วงคือดอกอัญชันค่ะที่มาที่ไปเพราะเรามีการที่ว่าชุมชนเราเป็นของฝากในต่างๆที่มาท่องเที่ยวในชุมชนเราค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพอจะสอนหนูทำได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปสอนให้ทำไข่เค็มเบญจรงค์เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนการทำไข่เค็มเบญจรงค์นะคะขั้นตอนแรกเรามาล้างไข่ให้สะอาดนะคะ พอล้างไข่สะอาดแล้วเราก็มาแช่ในน้ำสมุนไพรประมาณ2-4 นาทีค่ะแล้วก็โพกเกลือค่ะ พอโพกเกลือแล้ว เราก็มานับว่าไข่เค็มมัน1-7 วันเราจะเป็นไข่ดาวนะคะ7 วันถึง15 วัน เราจะเป็นไข่ต้มค่ะ พอ ประมาณ20 วัน เราจะเป็นไข่เค็มขนมเปี๊ยะหรือไข่เค็มยำหรือแกงไข่เค็มค่ะ นอกจากเราทำไข่เค็มสมุนไพรแล้วนะคะเรายังมาทำสบู่ค่ะ เนาะเรามาทำสบู่กันนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเราใช้แกสลีน ไปขึ้นไฟนะคะแล้วก็ตักใส่พิมพ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วตักใส่พิมพ์นะคะ ตักใส่พิมพ์นี้คือสบู่สมุนไพรค่ะมันมี
ค่ะ
สบู่ใบเตยค่ะ ทำไข่เค็มแล้วไข่เค็มสมุนไพรเบญจรงค์เลยนะคะเราก็ทำสบู่แล้วในสูตรเรียนรู้ก็มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ 100% นะคะ
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นที่เราทำในสูตรเรียนรู้นะคะมันมี น้ำมันนวดด้วย นี่สีแดงนี่น้ำมันนวดผสมฟักข้าวนะคะ แล้วก็เรามี การที่ว่าในหมู่บ้านในชุมชนของเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเราจะแปรรูปน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจ้ะจากวัตถุดิบในชุมชนของเราเองค่ะ
เป็นไงบ้างมาดูเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้
ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะหนูต้องกลับไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังแล้วก็จะชวนท่านมาที่นี่แน่นอนค่ะ
ยินดีมาก แล้วจะไปไหนต่อ พักที่นี่จะคืนไหม
ไว้โอกาสหน้าดีกว่าค่ะอ้อแต่หนูมีเรื่องรบกวนคุณลุงอยู่อย่างหนึ่งค่ะก็คือหนูจะขอยืมจักรยานไปปั่นรอบๆหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นบรรยากาศมันสวยดีค่ะ
ได้เลยลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ